สวัสดีค่ะ Ae My Life ค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปชมอะไรบ้าง เข้ามาติดตามรับชม และขอฝากช่อง Ae My Life ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน Ae My Life นะคะ วันนี้นะคะ เอมากางเต็นท์ที่จุดกางเต็นท์ไร่ป้ากะเหรี่ยงค่ะ อยู่ที่อำเภอบ้านคา จังหวัดราชบุรีนะคะ วันนี้นะคะก็เราออกจากบ้านเนี่ยประมาณตี 4นะคะ เพื่อที่จะมากับเพื่อนๆทริปถ่ายนก ซึ่งตอนนี้เอก็ไม่ได้ขึ้นไปถ่ายนกกับเพื่อนนะคะ ก็เลยมาเลือก location ที่จะกางเต็นท์ก่อนนะคะ ก็ที่เนี่ยเรามาเป็นครั้งที่2แล้วนะคะ มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ มีหายหายค่ะ <laughs> ด้วยความที่อยู่บนที่สูงนะ ก็เล็งๆไว้น่าจะได้โซนนี้นะคะเพื่อนๆ ตอนที่เรามาถึงตอนนี้เป็นเวลา 7 โมงเนาะ อยากได้วิวสวยๆนะคะ ก็เลยเลือกที่จะกางตรงจุดนี้นะคะ ก็ตอนนี้เราพร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวลงมือไปกางเต็นท์กันเลยค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้เอ๊ก็จัดเต็นท์เสร็จแล้วนะคะ ก็ พอดีมี เล่าเรื่องขำก่อน คือเมื่อเช้าเราออกมา กับทีมถ่ายนกใช่ไหมคะ ก็ออกมา ตี 4พอมาถึงที่เนี่ย มันก็เป็นเวลาประมาณเกือบ7โมงใช่ไหมคะ เราก็ ตอนมาถึงเราก็เลือก location เหมือนตอนต้นคลิปที่ดูไปนะคะ ก็คิดว่า ได้ มุมได้ที่ถูกใจแล้ว ปรากฏว่ากลางๆอยู่ประมาณสัก8โมงเกือบๆจะ9โมงนะคะ ก็แดดมา <laughs> พอแดดมาปุ๊บ เราก็เลย กางเสร็จแล้ว แต่มันอยู่ไม่ได้นะ <laughs> เดี๋ยวพาไปชมผลงานที่กางเสร็จแล้วเรา เจออะไรเดี๋ยวพาไปดูค่ะ นี่ก็คือ ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยเป็นศาลาที่ทางเจ้าของลานพี่พุทธเนี่ย เขาทำเป็นให้เป็นที่พักพิงสามารถเอาเต็นท์ไปกางเอา สัมภาระไป พักหรือว่านอนที่นี่ได้เลยนะคะ ทีนี้มาดูผลงานเราตอนที่เล่าไปเมื่อสักครู่นะคะก็คือจอดรถตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้ว วิวข้างหน้ามันสวย มันสวยมาก <laughs> วันนี้เราเอาonetigris jovian มานะคะ เราก็เลยเลือกที่ไปกางตรงนู้น พอตอนที่เรามามันยังร่มอยู่ยังไม่เห็นว่าแดดมันมาทางทิศไหน เนี่ยที่เขาเรียกว่ากางไม่รู้ทิศรู้ใต้นี่แหละค่ะ เป็นอย่างนี้เลย อยู่ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวต้องรื้อนะคะ ตัว tarp เดี๋ยวต้องรื้อ ตัวเต็นท์เนี่ยเราคิดว่าเราจะนอนตรงนี้แหละ เพราะว่าอยากจะตื่นมาแล้วเจอวิวนะ ตอนนี้ก็กางแบบตากแดดไปก่อนแล้วกัน ก็เดี๋ยวเราจะเก็บ tarp นะคะ tarp ตัวนี้ เราสั่งตัดจากเพจ flyrsheetthai นะคะ ลายที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยเราไปเลือกลายมาแล้วก็สั่งให้เขาอะทำ tarp ลายนี้ให้เราเลยนะคะ อันนี้ลายนี้เราเลือกมาเองนะคะ นี่มีชื่อเราด้วย peacock นกยุงนะคะ นกยุงที่แปลว่ามยุรานะคะ นี่ ก็คือมันก็ยังพอให้ร่มเงานั่งได้อยู่ แต่มันไม่พอนะคะ วันนี้เรามากันทั้งหมด 3 คน จริงๆถ้าแดดล่มตรงเนี้ยก็คือนั่งแคมป์แล้วก็ชมแบบวิวแบบสวยอะไม่มีอะไรกั้นเลยเพื่อนๆดูวิวเนี่ย เราถึงแบบเลือกที่จะกางตรงนี้เนาะ แต่ทีนี้เราอยู่ไม่ได้ <laughs> ร้อนมาก ตอนนี้มันเป็นเวลาแค่9 โมงกว่าแค่นั้นเองนะคะก็เดี๋ยวเย็นๆเราค่อยมาเก็บนะคะ tarp ตอนนี้ก็กางโชว์ไปก่อน <laughs> โชว์ความติงตองไปก่อน <laughs> อ่ะ พอเราอยู่ไม่ได้ใน tarp เราก็เลยเลือกไปอยู่ศูนย์พักพิงที่พี่พุทธเขาทำไว้ให้นะคะ อ๋อ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูห้องน้ำก่อน ต้องบอกก่อนว่าลานนี้เป็น คือเราจะต้องติดต่อพี่พุทธเจ้าของลานก่อนนะคะ ว่าเราอะจะมานะคะ พี่เขาก็จะเตรียมปูหญ้าเทียมอะไรอย่างเงี้ยมาให้ มีไฟฟ้าให้นะคะและนี่คือบรรยากาศบางกะม่าที่แท้ทรูนะคะ ทุกลานส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบธรรมชาติธรรมชาติ อันนี้ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำที่ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็ใช้ขันตักอาบ นี่ ลูกทุ่ง ลูกทุ่งสุดๆ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู กระท่อมปลายนาของเรากัน <laughs> กระท่อมน้อยปลายนา เรามาที่นี่เป็นครั้งที่สองนะถามว่า สภาพที่พักเป็นอย่างเงี้ยทำไมเราถึงอยากมาเรา ไม่เน้นเรื่องการ พักนะเพื่อนแต่ว่าเราอะชอบบรรยากาศของที่นี่นะคะ อากาศลมนี่คือแบบโหดีมาก เรามารอบที่แล้วพี่ก็ยังไม่มีอ่างล้างจานให้นะตอนนี้ มีแล้ว นี่ อ่างล้างจาน ที่ไม่มีก๊อก <laughs> เพราะก๊อกอยู่ตรงโอ่งนะคะ ประมาณว่าตอนเรา ล้างนี่เดี๋ยวต้องคิดอ๋อมีสายยางให้ไม่เป็นไรเดี๋ยวล้างสายยางก็ได้ เรา มูฟ มาอยู่ตรงนี้ดีกว่า ร่ม เย็นนะคะตอนนี้เราก็ จัดทุกอย่างไว้รอให้พี่ๆเขาที่ไปถ่ายนกกลับมากันนะคะ ข้างหน้าคือเป็นแบบ วิวพาโนเลยแล้วก็เป็นวิวภูเขา สวยมากค่ะ เดี๋ยวเราขอ พักสักครู่ก่อนนะคะ ก็มื้อกลางวันวันนี้เราต้องเตรียม อาหาร เอาไว้ให้พี่ๆที่ไปถ่ายนกอ่ะเขาเผื่อให้เขาขึ้นไป ตอนที่เขาเดินป่า หาถ่ายนกกันนะคะ เราก็เลย ต้องเอา อาหารง่ายๆวันนี้นี่ เป็นข้าวเหนียว หมูเค็มนะคะ แล้วก็มื้อเช้านะคะเราก็แจกแซนด์วิช คนละชิ้นนะคะ พวกเพื่อนกับพี่เขาไป กินกันข้างบนค่ะ ก็ง่ายๆวันนี้ เดี๋ยวมื้อ ค่ำวันนี้ก็เตรียมอาหารมาทำอยู่ เดี๋ยวดูว่ามื้อค่ำวันนี้เราเอาอะไรมานะคะ <laughs> นี่เปิดไฟสุดแล้วนะแรงได้แค่นี้
พี่จูเนี่ยผมมีไฟแบบที่เอถืออะของโอดอกอะสองดวง แล้วผมมีตัวใหญ่ประมาณเนี้ยอีกดวง
อันนี้ต้องไปวางเหรอหรือว่า นี่เอาไปอีกของพี่ นี่ของพี่เหรอ
ของพี่กิน
มันเยอะเกินไปเหรอ
ไม่เยอะหรอกพี่
เฮ้ย
สวย ชมตัวเอง โหข้าวเยอะอะ
ไม่ตาย
ให้พี่จุ๊บไปแล้ว
โอ้ย
หวังว่าข้าวจะไม่เป็นเหมือนข้าวเหนียว <laughs> ถ้าเป็นก็ต้องกินนะพี่ ไม่มีแมลงวันใช่ไหม
มียุง
เอามือถือถ่ายภาพนิ่งอาหารให้หน่อยได้ไหม <laughs> รบกวนหน่อยดิ
ถ่ายแบบรวมเมนสามเมนูนะ
เออยังไงก็ได้ค่ะ เฮ้ยทำไมอันนี้มันเอียงๆวะ
เอาเปิดฝาดิ
ปึ๋ง โอ้โหเปิดดิ
ตะเกียง
เอา จัดไป
หนึ่งเราถ่ายหน้าแม่ครัวหน่อย
ปกติเราจะได้กินตื่นเช้ากินกาแฟ วันนี้เป็นวันแรกในชีวิตเลยนะเนี่ย ตื่นเช้าได้กินไอติม <laughs> ไอติมโบราณที่ พี่แอด พี่ที่ดูแลเขาเอามาให้นะคะโหโคตรน่ารักเลยอ่ะ ขอชิมหน่อย นี่ดูสโนว์พีคนะคะนี่ค่ะกาแฟที่ได้ สวย จู
เป็นอันเหมือนกัน
เหรอ
ใช่ค่ะ
อันนี้มันเป็นรูปนกไหม
อันนี้ไม่ค่ะ
วันก่อนไม่ได้ปั๊มตรงนี้อีกที่หนึ่งข้างในใช่
ไปที่พุน้ำร้อนใช่ค่ะ ที่จะไม่มี รูปนกรูปอะไรจะมีแค่ลายเซ็นอย่างเดียว
อืม ได้เป็นวันที่อย่างนี้เนาะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นลาย
ขอถ่ายอันนี้หน่อยค่ะ เนี่ย คนไม่เคยเดินป่าจะเป็นอย่างนี้ <laughs> ต้วมเตี้ยม อุ๊ย เก็บได้ไหม เก็บได้ไหม
ได้
อากาศค่อนข้างร้อน ขึ้นมาจนสุดแล้วนะคะ ข้างล่างก็เป็นน้ำ จริง
เรือน้ำปลามาได้เลย
แล้วตอนนี้เราก็เดินมาถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะคะ
ก็
ก่อนจากกันวันนี้เราก็มีภาพจากเพื่อนและพี่ที่ถ่าย
เดินจน สิ้นสุด ทางแล้วค่ะ
ดอกไม้แมลงที่พบเจอในระหว่างที่เราเดิน
เดินเดิน อุทยานสั้นๆของเรา
ชมข้างใน
เกือบหลงทาง
ป่ากันนะคะ ก็ เพื่อนๆคะถ้าหากชอบคลิป นี้นะคะ ขอรบกวนฝากกดติดตามกด ไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย